สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเจอกันกับ BG Knife นะครับผมวันนี้ผมจะมา ให้ดู มีดที่ผมทำนะครับล็อตนี้ล็อตใหม่นะครับก็คือเป็นรุ่น Mini Freeman นะครับผมถ้าใครเคยเห็นแล้วก็คือ Freeman มันจะมีอยู่สองรุ่นนะครับคือสองไซส์อันนี้คือจะเป็นไซส์เล็กนะครับเป็นไซส์ที่ใช้สามารถห้อยคอได้นะครับผม นี่นะครับ ทำจากเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า นะครับผม นี่ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ขอโทษทีนะครับพอดีเป็นมือใหม่ อยากทำช่องนะครับก็คือเป็นเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า นะครับผมอบชุบโรงงานนะครับค่าความแข็งอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงหกสิบเอ็ด เอช อาร์ ซี นะครับเป็นค่าความแข็งของ อ่าเหล็กนะครับเหล็กตัวนี้ก็คือเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า นะครับความแข็งก็คือมาตรฐานนะครับ ด้ามก็คือเป็นด้ามวัสดุ จี สิบ นะครับเป็นวัสดุ จี สิบ เหมือนเดิมอัน ทนทานต่อการใช้งานนะครับผมแล้วก็เป็นหมุดหมุดทองแดงนะครับผมแล้วก็นี่ มีสกรีนโลโก้นะครับ โลโก้นี่คือเรายิงเลเซอร์นะครับผมเลเซอร์ก็คือไม่ ไม่สามารถหลุดออกจากมีดได้เลยนะครับผมแล้วก็มี checker checker ก็คือไว้เวลาจับเวลาเราใช้งานนะครับผมจะไม่ลื่น ลักษณะประมาณนี้แล้วก็จะมี สาย lanyard ให้นะครับผมเป็นสายเชือกพาราคอตนะครับเวลาเราใช้งานเราก็ grip ตรงนี้ได้เลยนะครับผม นี่มันจะอยู่ในลักษณะนี้ครับ คมตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าผมรับรับจะไม่สุดคมนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าจะรูดแล้วก็ไปบาดมือตรงนี้นะครับเดี๋ยวตอนรับคมอย่างเงี้ยผมจะ อ่าปาดตรงนี้ให้มันมนนิดนึงนะครับผมจะได้ไม่บาดนิ้วนะครับเดี๋ยวมันจะมีซองไข่เด็กด้วยครับผม ก็ลักษณะประมาณนี้ครับผม นี่ แล้วก็เดี๋ยวอีกต่อไปผมจะ มารีวิวมีดหลายๆเล่มที่ผมทำหลายๆรุ่นนะครับผมให้มาชมกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีก อีกต่อๆไปนะครับผมเพราะว่า ผมก็เพิ่งเริ่ม อยากเริ่มหัดทำ YouTube นะครับผมเป็นช่องของผมเองช่อง BG Knife นะครับผมยังไงก็ ฝากสนับสนุนช่องของผมด้วยแล้วก็ ฝากกด Subscribe แล้วก็ติดตาม ในปุ่มข้างล่างแล้วก็กดกระดิ่ง